เป็นร้านที่ให้เนื้อพีชแบบเนื้อพีชเลยอ่ะ ชอบมาก รักเธอนั่นคืออะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งก็ดูสวยดี รักที่นามสกุล รักยี่ห้อรถยนต์ รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้ใจใช่ปะ สวัสดีทุกคนนะคะ <coughs> ความรักก็คือพุ่มไม้ชนิดหนึ่งทำไมความรักถึงเป็นพุ่มไม้ได้คะ <laughs> เริ่มฉงนสนเท่ว่าคุณ LEEDOBUK กำลังจะสื่ออะไร ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้คิดไม่ออก มันคือมุกหรือมันคือแบบอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เออ <laughs> บางทีแชทก็เข้าใจยากเหมือนกันนะเนี่ย ความรักคือพุ่มไม้ อ๋อ ต้นดอกรักปะ มันคือต้นดอกรักเลย <laughs> มันมันไม่ได้ มันมันไม่ได้ อยากจะเขกหัว เขาเขาอยากจะเขกหัวคุณเลยรู้มากมากตอนนี้กำหมัดแล้วนะกำหมัดแล้วนะคุณเลยรู้มาก